ทดสอบทดสอบครับ ต่อไปเป็นการแสดงนิดๆหน่อยๆนะครับ โอ้ เดี๋ยวรายงานท่านผอ.ก่อนนะครับว่า มีฝนตกในพื้นที่ ครับมีฝนตกในพื้นที่ แล้วก็จะไป กวาดสนามก่อนครับ กวาดสนามก่อน กวาดสนาม เดี๋ยว สายๆจะไป ขุดดินปลูกต้นไม้ให้คุณนก โอ้ เนี่ยเราเป็นลูกจ้างเราก็ต้องอดทนนะครับเราเป็นลูกจ้าง ต้อง ทำสวน ตัดต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ให้ผอ.ทุกวันนะครับ ฝนตกก็ต้องรายงาน ปั๊มน้ำก็ต้องดูแลผอ.ยิ่งซื้อปั๊มน้ำใหม่ โอ้ทำไมสนามสกปรกจังเลย เอ้า อุ้ยเสียงเตะเสียงเตะอู้ผอ.อุ้ยรถผอ.รถผอ.มาแล้วผอ.มาแล้ว หลบดิหลบดิผอ.สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ผอ.มาเช้าจังเลยวันนี้ 8:30โอ้ผอ.เพิ่งมา ผอ.สวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีไอเออ
วันนี้ก็ได้กวาดสนามครับกวาดครับ
เออดีดีดีกวาดกวาดเยอะ
เดี๋ยว สายๆจะไปปลูกผักให้คุณนกครับ
ๆเออไปปลูกผักให้นกช่วยดีทำดี
ครับผม
ทำดีมากอาจารย์แล้วก็เนี่ย ต้นไม้ผอรดน้ำรดน้ำให้ยัง
ไอ้ฝั่งนู้นรถแล้วครับเหลือหน้าห้องผอ.
โอ้ยทำดีเออดีแล้วลุงสรทินดีดีดีมาก
เดี๋ยวรถครับ แล้วก็เดี๋ยว
เออพูดจบยังเออ
ปั๊มน้ำเมื่อคืนผมก็ปิดไอ้ซับคันเอาไว้ครับเดี๋ยวมันทำงานหนักครับ
เออดีเออ ดีมากเอ้ย ทำงานให้ผอดีมากเลยนะลุงสรทินนะ
ครับผม ครับ
เออดีแล้วแหละ
มีอะไรให้ฝากให้ทำความตรงไหนไหมครับ
เออก็ดูโดยทั่วไปนั่นแหละนะ
โอเคครับถ้างั้นผมขออนุญาตไป
เออ เออจ้ะจ้ะจ้ะ
ทำข้างหน้าโรงเรียนนะครับ
จ้ะ
ครับผมครับ
ไปเลยจ้ะ โอ้ย ตายแล้วงานเขตก็เข้าโอ้ยท่านรองวิทูลมูชัย โทรหาท่านรองวิทูลมูชัยก่อน ตืด ตืดไม่รับโทรศัพท์ มีโทรศัพท์ทำไมสองเครื่องไม่รับโทรศัพท์ เข้าไลน์ก่อน ใครอยู่ใกล้ท่านรองวิชัย เชิญท่านรองวิชัยพบผอ.หน่อยแอดอ ยังไม่มา แอด วิทูลมูชัย อ่านไลน์ส่วนตัวผอ.หน่อย
ครับครับผอครับผมมาแล้วครับ
ท่านรองวิทูลมูไซ
เอ้ยครับ
พอดีมีงานเขตเข้ามา
ครับ
เรื่องห้องน้ำไอเชียร์
ครับ
เดี๋ยวเราเรียกไอเชียร์มาคุย
เชียร์เชียร์เชียร์
นะ เรียกเชียร์มา
เออ
โทร
เออ
ท่านรอง
เออผอครับยืมโทรศัพท์หน่อยครับผอ
โทร โอ้ย
โทรศัพท์ผมไม่ติดครับ
แล้วใครเรียกมาล่ะเนี่ย
เมื่อกี้ครูเขาตามครับ
อ๋อ อ๋อ
ครูน้อยตามมาครับ
โทรเอาคุย
เดี๋ยว เดี๋ยวโทรหาเชียร์ก่อนนะ เออเชียร์เชียร์เชียร์เดี๋ยวมาพบรองที่ห้องหน่อย โอเคครับ เรียบร้อยครับผอเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวรอเชียร์มาก่อน ไม่ พอดี
มาแล้วค่ะผอ
เขตสั่งงานผอ.มาจะมาดูห้องน้ำพรุ่งนี้ เอามาแล้วเชียร์
มาแล้วค่ะผอ
เชียร์เดี๋ยวดูแลห้องน้ำให้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวเขตเขาจะมาดูงานที่ห้องน้ำเราไอ้ต้นไม้ในนั้นน่ะเปลี่ยนหน่อยมันดำปีหมดแล้ว
เออ
แกก็หัดดูมั่งต้นไม้มันดำปีเหมือนหน้าตาไม่เอาหน้าตาแกสวยนะแล้วก็บอกนิเขาดูแลเรื่องความสะอาดหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยว
อย่าให้ผอ.ไปเดี๋ยวผอ.ขึ้นเข้าใจไหม
ค่ะเดี๋ยวจะดูแลนี้อย่างดีเลย
อาจจะเสริมท่านรองจะเสริมนิดนึง
ขออนุญาตท่านผอครับผมขอเสริมนิดนึงนะครับ พอดีผมไป พอดีลองไปดูนะเชียร์นะฝุ่นเต็มเลยนะเชียร์นะลองทำความสะอาดด้วยนะเชียร์ ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับผอ
นั่นแหละตามที่ท่านรองบอกนะเชียร์นะดูแลแล้วก็นี่ผอ.ไปได้รองเท้าแตะมาเดี๋ยวไปเอาที่รถผอ.
ได้ค่ะ
ก็เอาไปทำอะไรจัดการให้เรียบร้อยทีมงานแกนั่นแหละก็ช่วยกันนะ แกไอสติกเกอร์หน้าห้องน้ำน่ะพอซื้อมาแล้วเอาไปติดเชียร์ทำให้เรียบร้อย
เดี๋ยวจัดการให้
ให้ไอ้มงไอ้เมธช่วยก็ได้
เดี๋ยวจัดการให้ค่ะผอ
นะ ดีมากจ้ะ
ค่ะ
ดีพรุ่งนี้นะ8 โมงเขตมานะจ้ะ
ผอตามใครอีกไหมครับ
มีไอ้ ป้าดา
โอ้ประดาอยู่แถวนี้ครับผอเดี๋ยวผม
เพราะว่าจะคุยเรื่องเกษียณนะ
ให้ผมตามให้ไหมครับ
เรียกป้าดามา
ประดาครับประดาประดา ประดา
ป้าดาโอ้โอ้โอ้ ป้าดา จะหอบอะไรเยอะแยะระวังก่อนโอ้
ค่ะผอ
ทำงานหนักมาทั้งชีวิต เดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันรังแกคนเกษียณ เอาวางของก่อนไหมล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะผอเดี๋ยวป้าดาทำเอง เดี๋ยวป้าดาจะ ค่ะ
ท่านรองสงสารป้าดา โอ้ยเลิกกวาดก่อนคุยกันก่อนป้าดา อันก็ขยันเหลือเกินเกษียณแล้วยังจะขยัน ป้าดาฟังเดี๋ยวไปเอากพ7
ค่ะ
ที่เขตให้เรียบร้อยทำเอกสารอะไรก็ตามด้วยนะไม่ใช่ว่าจะอยู่ยาวโอ้โหไม่เกษียณนะไปพักผ่อนบ้างนะอันนี้ได้นอนหรือยังเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะป้าดาไหวค่ะป้าดาไหว ได้ได้ค่ะป้าดาได้
ท่านรอง
ป้าดาเขาทำงาน36ชั่วโมงครับผอ
ดูแลตัวเองด้วยป้าดาจะเกษียณแล้วนะ
ค่ะเดี๋ยวป้าดาไปนี่ก่อนนะไปตำส้มตำก่อนนะมีอะไรเรียกผอก่อนนะ
ไปไหน ไปเถอะไป สงสารเหลือเกินขยันจริงๆนะท่านรองเนาะ
ตะคริวจะกินแล้วครับผอ
ท่านรองก็สบายๆไม่ต้องเครียด แต่ดูสิผมเนี่ยเคยดูแม่หนุ่มกรรชัยอะไรโอไปหามาด้วยผอ.ก็ว่าจะสั่งเดี๋ยวสั่งพร้อมกัน
ครับ สั่งพร้อมกันได้ไหมครับเพราะว่า
ได้
ของผอก็
เดี๋ยวพอสั่งให้
โอเคครับขอบคุณครับผอ
อ้าวไม่มีคนเกษียณหลายคน
อ๋อพี่ดาครับเรามีเรื่องต้องคุยกับพี่ดาครับ
บางสมคิดคุยแล้วแหละเอาป้าพี่ดานิดาโทรหานิดาให้หน่อย
พี่ดาเหรอ โทรเลยครับผอผมไม่มีโทรศัพท์
โทรหานิดา มีอะไรสองเครื่องเก็บไว้ทำไมล่ะ ฮัลโหลนิดามาหาผอ.ที่ห้องหน่อยจ้ะนิดาจ้ะ
พังทั้งสองเครื่องเลยครับ
เดี๋ยวรอนิดามา ท่านรองนะเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมจัดงานให้คนเกษียณนะ
ได้ครับ ผมดิวไว้แล้วครับที่เฮอริเทจครับผอบางแสน
นั่นแหละผอที่เราไปกันเนาะที่เราไปงานเขตกันนะเฮอริเทจ
ใช่ครับ เอาที่นี่แหละครับ โอ้ พี่ดามาพอดีครับผอ
นิดา มาจ้ะมาจ้ะมาคุยกัน นิดาอยากขำ นิดาอย่าขำหน้าผอมีอะไรติดโอ้ย
สวัสดีค่ะผอ
สวัสดี สวัสดีจ้ะ พูดเพราะเชียวนะ
อะไรจะคุยกับพี่ดาครับผอ
พี่เป็นยังไงล่ะจะเกษียณแล้วนะเนาะนานๆได้คุยกันทีทรงผมนี่ตัดร้านไหนเนี่ย
ค่ะ ขอใช่ไหมคะผอ
หน้าม้าทำไมมันไม่เท่ากันผอ.ก็จะไปตัดหน้าม้าเหมือนกันนะแบบเนี้ยเดี๋ยวรอก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
พี่ดาอุตส่าห์ไปทำลอนสีให้
อ๋อทำลอนสี
อ๋อใช่ค่ะ
สวยสวยเดี๋ยวบอกร้านไหนบอกหน่อยนะให้เขาตัดหน้าม้าให้ผอหน่อยถ้าเขาตัดได้ผอให้ล้านหนึ่ง
ได้
นั่นแหละพออ่ะพี่ดา
ผอก็เดี๋ยวนะคะผอก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะผม
นี่
ผอ
จ้ะ จ้ะจ้ะเออโอเคจ้ะเดี๋ยว
พี่ดาก็ยินดีกับผอด้วยนะคะ
เออขอบใจพี่ดาเออพี่ดาก็เหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวเออนะเออแล้วก็ไม่ใช่ไอ้เรื่องสนามเด็กเล่นนะเคยพาเด็ก
เอา
ค่ะผอ
ไปเล่นยัง
เคยค่ะพี่ดาพาเด็กทุกเช้าค่ะผอ
เออแล้วเนี่ยฝากครูสูดูแลต่อเนาะใช่ไหมเราดูแลเรื่องสนามเด็กเล่นด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะ ใช่ค่ะผอ
อ๋อเออนั่นแหละเคยเล่นยัง
พี่ดาเคยโยกโยกนิดนึงค่ะผอ
โยกแรงไหมล่ะ
สนุกมากเลยค่ะผอ
ว่าแล้วน็อตหลุดวันนั้นน่ะสรทินลุงสรทินเขาไปทำให้อยู่เออเนาะรายงานว่าน็อตหลุดไอตัวไอ้
ได้ค่ะผอ
ส้มๆนั่นน่ะ
ได้
แต่โยกแรงนี่เองอ่ะนะจ๊ะแล้วก็กพ7อย่าลืมไปเอาให้เรียบร้อย
ค่ะผอ
อ่ะพี่ดายินดีด้วยนะ
ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะผอ
เกษมเปรมปีอยู่บ้านสุขสำราญแต่เกษียณจังเนาะลอง
ผมเกษียณด้วยได้ไหมครับผอ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยลองอยู่ต่อก่อน
ผมมันจะหมดเลยนะครับ
ให้มันหมดก่อน
ให้อยู่ก่อน
ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยไปลองค่อยเกษียณเราเออ
ครับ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 
เอาต่อใครอีกนะคุยไปแล้วเนาะคนเกษียณใช่ไหม เอองั้นเดี๋ยว จะไปแล้วอีกไม่กี่วันก็จะหมดเวลาของผอ.ที่จะอยู่โรงเรียนนี้แล้วเนาะเดี๋ยวคุยเรื่องอะไรนะซาก่อนลืม โทรหาไอ้น้อย น้อย น้อยยัง
ยัง
เพิ่งจะกดโทรยังไม่ตูดเลยทำไมมันรับไวจังวะโทรศัพท์โทรจิตหรือไงวะเนี่ย น้อย เอาคุยสิ เออน้อยมาหาผอ.หน่อยจ้าจ้าจ้า อันนี้ก็เล่นเป็นตัวเองแล้วกัน
ค่ะผอ มาแล้วค่ะ
เออ โอ้ยเก่งน้อยไกลๆหน่อยนิดนึง มันเป็นผู้หญิง
ค่ะผอ
ปวดหัวเออเนี่ยเรื่องซานะให้ท่านรองรีบรับรองนะอย่าลืมผอเป็นห่วง
ค่ะบอกท่านรองแล้วค่ะ
เออ <laughs> ลอง
ค่ะ
ฟังไว้ผอไม่ผอเป็นห่วงว่าเออเดี๋ยวผอไม่อยู่แล้วงานจะไม่ดำเนินต่อไปเข้าใจไหม
ได้ค่ะแล้วผอจะย้ายทำไมคิดถึงค่ะ
จะให้กูอยู่ตรงนี้เป็น10-50 ปีแล้วไงล่ะน้อยเออให้กูได้ไปโบยบินของบ้างเข้าใจไหม จะให้กูอยู่กับมึงตลอดเวลามันไม่ใช
ผอครับ
่
ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงครับ คุณน้อยไม่ลืมตาครับผอ คุณน้อยไม่ลืมตาครับ
เออน้อยดูแล
ค่ะ ผอ
ฟังผอขยับมามันก็ไปไกลเกินอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะผอ
ฟังผอดูแลพี่ๆน้องๆแล้วก็ดูแลใครอีกคนนึง
ค่ะ ค่ะ ตัวเอง
ดูแลใครอีกคนนึงตอบมาก่อน
ตัวเอง
เอ อดีมากอะดูแลใครคนแรก
ดูแลพี่ๆน้องๆ
เออคนที่สอง แล้วก็
ตัวเอง
แล้วอีกคนน่ะ ต้องดูไหมเออไม่ต้องมีหรอกพอแล้วนะเข้าใจไหม
ไม่มีแล้ ว
นั่นแหละเดี๋ยวน้อยนะฝากด้วยฝากด้วยนะ เออแล้วก็โอเคท่านรองเดี๋ยวเราต้องสั่งการสั่งงานก่อน
ได้ครับ เรียกมาเลยครับผมผอจะสั่งงานรายบุคคลครับ
เดี๋ยวสั่งงานก่อน กว่าเสร็จกว่า ป้าดาก็ขยันตลอดเวลา
โอ้ ทำงาน36ชั่วโมงไม่ได้พักเลยครับผอ
หน้าตาแต่ละคนบุคลากรเต็มๆทั้งนั้น
เออ
โอเค สั่งงานเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้วันที่29 3จะ30พรุ่งนี้เนาะ
ใช่ครับผอ
ผอ.ก็ต้อง เรียกประชุมซะหน่อยนะลองนะ
ครับ
อ่ะเชิญคุณครูประชุมให้ผอ.หน่อย
ผมขอเอาไลน์ผอลงได้ไหมครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เรียน
สงสัยกูต้องซื้อ 2เครื่องให้ลองอีกเครื่อง
เออ
อ๋อลองบอกว่า
เดี๋ยว เรียนเชิญข้าราชการครูและบุคลากรทุกท่านประชุมที่ห้องประชุมบุญมาเลิศเวลา 15.15 น. จุด at all
มีกี่จุด ท่านลองใส่กี่จุด
เชิญครับจุดเดียว
โอเค เฮ้ย คุณครูมาหรือยัง
คุณครูมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผอ ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นวันที่ผอเขาประชุมวันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวรองเนี่ยจะให้ผอ.กรันวัยยง พูดกับคุณครูทุกคนนะครับ
ก็ ขอบคุณท่านรองวิชัยมูทูล นะจ๊ะที่ มิทูลมูไซผอ.กรันวัยยงก็มีความรู้สึกดีที่มาอยู่โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยของเรานะอบอุ่นมาก ที่มาครั้งแรกก็ ประทับใจแล้วในบุคลากรหลายๆท่าน
ครับ ครับ
นะก็ ฝากทุกคนดูแลโรงเรียนต่อไปผอ.ทำไว้ดีหมดแล้วแหละ สนามพัดลมก็ใหญ่มาลงท่มนะ สนามเด็กเล่นกูก็หามาให้พาเด็กไปเล่นมั่งประตูห้องน้ำเปลี่ยนให้หมดนะ ดงเด็กเนี่ยก็ฝากดูแลเป็นห่วง นะไม่รู้ว่าที่ใหม่สนามจะเป็นยังไงพัดลมจะดำไหม กูเครียด นะ ก็ฝากไอ ใครนะครูผู้ช่วยเนาะ
ครูผู้ช่วยก็มีครับ
ใครเช่นใครแตงโมก็รีบทำการทำงานซะนะ ครูผู้ช่วยตามนะใครที่เป็นครูผู้ช่วยก็ตาม
ใกล้จะประเมินแล้วครับ ใกล้จะประเมินแล้วครับ
ประเมินวันไหนล่ะ
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้นะก็ปรึกษาผอ.มาตาระดานะมาตาว่าเขาจะให้วันไหน ก็ตามนั้น มึงอะไม่มีบุญเลยบุญไม่ถึง ไม่ได้อยู่ถึงผอ.เนี่ยนั่นแหละนะฝากนะฝากทุกท่าน ก็ นะมีใคร จะพูดอะไรท่านรอง
มีใครจะพูดอะไรกับท่านผอ.การันไหมครับ
น้อยอีกแล้ว
น้อยอีกแล้ว
พูดมาครูน้อย ลืมตาก่อน พอจำเสียงได้หมดแล้ว น้อยลืมตาก่อนจะพูดอ่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับผอ ผอเป็นคนเก่งและ ให้คำแนะนำ
อย่าลง
กับคุณครูแบบพี่น้อง
จ้ะจ้ะจ้ะ
ก็ขอให้ผอมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง มาหัวหมากน้อยบ่อยๆ คิดถึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้อย ไม่มีตังค์ก็ให้ไปกู้สหกรณ์นะทุกคนนะ
ถึงผอ.จะย้ายนะครับ แต่ผมจะดูแลปั๊มน้ำใหม่ของผอ.อย่างดีที่สุดนะครับ
สวนผักด้วย อ่ะ โอเคจ้ะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะเราจะเชิญท่านผอ.กรุณตัวจริงนะคะ
รวมถึง
ขึ้นมารวมถึงท่าน
พี่ดาด้วยเนาะ
พี่ดาป้าดาท่านรองนะคะ
แล้วก็ป้าดา เธอไปพามาเลยค่ะ
ขอเชิญขึ้นมาบนเวทีนะคะทุกท่านเดี๋ยวเราร้องเพลงให้กับทั้ง3ท่านด้วยนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงของพี่เบิร์ดไทยชงเอ้ยพี่เบิร์ดธงชัยเมื่อกี้สลับวิชัยมูเซอร์โอ้ยมูซอ
ขอเชิญท่านรองด้วยนะคะ
ท่านผอ.กรันวงศ์ เชิญค่ะเชิญค่ะ ทุกท่านร้องเพลงพร้อมกันนะคะปรบมือให้หน่อยค่ะ
จะได้ไม่ลืมกัน
เราจะอำลากันแต่เราจะกลับ เดี๋ยวเราร้องเป็นเพลงกันดีกว่าเนาะนะคะเพลงจะได้ไม่ลืมกันนะคะมอบให้ทั้งสามท่านนะคะ
จะได้ไม่ลืมกัน
เดี๋ยวให้พี่ชายเขาเปิดให้
ทดสอบ